เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ก็ผมเอง iWave Gamer นะฮะวันนี้นี่เราจะมาสอนการทำปืนใหญ่กัน ไม่ใช่ปืนใหญ่แบบตามหนังอะไรแบบนี้นะ เอาล่ะเราไปเริ่มกันเลยไป อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับก็จะมี obsidian แล้วก็ redstone repeater เปล่าไม่ไม่ไม่แน่ใจแล้วก็ ที เอ็น ที ขาดไม่ได้เลย แล้วก็ redstone lever ถังน้ำอันนี้ไม่เกี่ยวนะเพิ่งตักน้ำไป เอาล่ะเราไปเริ่มกันเลย อันดับแรก วาง obsidian ไปสามบล็อกปึ๊บ วางนี้ด้วย แล้วก็เทน้ำไป ดูว่าน้ำมันจะไปสุดตรงไหนนะ ปึ๊บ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  อืมเดี๋ยวใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางใหม่ นี่เราก็ได้แล้ว เหลืออย่างหนึ่งก็คือนี่ stone brick ปิดไว้ ก็เอา redstone วางไว้ นี่เอา redstone repeater วางไว้ปุ๊บ วางไว้เลย ปึ๊บปึ๊บให้สุดตรงนี้โอเคแล้วก็โยกมาครั้งหนึ่งปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ก็ ต่อสาย redstone ปึ๊บ แค่นี้ ก็ เลเวอร์วางไว้ แค่นี้ก็ได้แล้ว วาง มาดูกันว่ามันจะเป็นปืนใหญ่ไง กดไปปุ๊บ นี่คอยดูลูกมันจะเด้งออกไป ตอนนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> วาง อันนี้เป็นแบบทีละนัด ไหนลองดูสิ ไปไกลไหมโอ้โหไปไกลด้วย เดี๋ยวเราลองวาง ดูซิว่า ตัวเราจะ ไปได้สูงไหม ปื้มโอ้โหสูงกันนะเนี่ย ปึ๊บ หันถังก่อน หันถังสิ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย สำหรับปืนใหญ่นะฮะทุกคน แล้วครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ช่อง iWave Gamer ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย